ขอให้แม่กอดหน่อยนะ แม่ว่าดื่มชาบำรุงหน่อยนะลูก แม่อุตส่าห์ไปหาซื้อมาด้วยความยากลำบากเลยนะ
เป็นไรมากไหม ลุกไหวไหมลุกไหวไหม ตายแล้ว เป็นไรมากไหมอะ
เวียนหัวค่ะหนูเวียนหัวมากเลย
ลุกไหวไหมมา
ไม่ไหวอะค่ะ คอแห้งจังเลยค่ะ
อ๋องั้นดื่มชานี้ก่อนสิ
ไม่ได้ ชานี้เป็นของน้ำว้า
โอ๊ยไม่เป็นไรหรอกค่ะแม่เดี๋ยวหนูค่อยไปชงใหม่ก็ได้ อ่ะดื่มสิจะได้หาย อุ๊ย
นี่แกทำอะไรของแก ชาเนี่ยมันเป็นชาอย่างดีของคุณน้ำว้านะ
หนูขอโทษค่ะไม่รู้เป็นอะไรวุ่นวายไม่ค่อยมีแรงแต่หนูจะรีบทำความสะอาดให้นะคะ
โอ๊ย ไม่เป็นไรจ้ะเดี๋ยวก็เป็นลมไปอีกอ่ะเดี๋ยวฉันไปหยิบผ้ามาเช็ดเองนะ
โอ๊ยโอ๊ยหนูเจ็บ
ฉันอยากจะตีแกให้ตายเลย เพราะแกคนเดียวทุกอย่างเลยพังหมด
คุณนายคิดจะทำอะไรอย่าคิดว่าคนอื่นไม่เห็นนะคะ
อะไรฉันทำอะไร
คุณนายฉีดน้ำอะไรลงไปในแก้วชาคุณน้ำว้าเหรอคะ
ฮะ โอ๊ย แกเป็นขี้ข้าแกจะไปรู้อะไรที่ฉันให้น้ำว้ากินน่ะมันเป็นยาบำรุงสำหรับคนท้อง
ถ้าอย่างนั้นคุณนายทำไมต้องแอบใส่ด้วยล่ะคะขนาดหนูเป็นขี้ข้าหนูยังรู้เลยว่าอันนั้นไม่ใช่ยาบำรุงคุณนายฟังให้ดีนะคะ ถ้าหนูยังอยู่ที่นี่หนูจะไม่มีวันยอมให้คุณนายทำร้ายคุณน้ำว้าได้เด็ดขาด
ยินดีด้วยนะครับ คุณได้ลูกผู้หญิงครับ
ไม่จริงทำไมต้องเป็นเด็กผู้หญิงด้วยไม่จริงใช่ไหมคะหมอ
ทำไมล่ะครับแม่ แม่ไม่ดีใจเหรอครับ ที่ได้หลานสาวอะ
ไม่ยอมนะอาร์ตยังไงแม่ก็ไม่ยอมหลานคนแรกของตระกูลเราต้องเป็นผู้ชายเท่านั้น
แม่คะสำหรับพวกเราสองคนแล้วอ่ะจะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายอ่ะยังไงก็ลูกของพวกเรานะคะ
แม่ครับ ผมอยากให้แม่เปิดใจนะครับ ถึงจะเป็นหลานสาวเนี่ย ก็ถือว่าเป็นหลานคนแรกของตระกูลเหมือนกัน
คุณหมอเอาเด็กคนนี้ออกเดี๋ยวนี้เลยนะ
แม่
คุณแม่ ลูกของหนูไม่ได้ทำอะไรผิดอ่ะทำไมต้องทำลายเขาด้วยอะคะ
ก็ฉันไม่อยากได้ฉันไม่เอา
ผมคงทำตามที่คุณป้าบอกไม่ได้หรอกนะครับ เพราะมันไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขที่กฎหมายกำหนดครับ
เราจะให้คุณแม่รู้เรื่องนี้ไม่ได้ว่าเรารู้เรื่องแล้วอ่ะ คุณแม่คะทำไมลงมานั่งกับพื้นแบบนั้นล่ะคะ
แม่หน้ามืดนิดหน่อยอะจ้ะ
อ๋อเดี๋ยวไปพักข้างบนก่อนนะคะ ฝากเก็บขวานทีนะจ๊ะ
มันยืนจ้องหน้าอยู่ทำไมเธอมีความผิดนะคอยดูฉันจะไล่แกออกให้ได้
ใจเย็นๆนะคะแม่เดี๋ยวความดันก็ขึ้นหรอกเอาเป็นว่าเราไปพักห้องแอร์เย็นๆกันดีกว่านะคะ
อย่ามาอวดดีกับฉันนะ นี่นะ
คุณแม่ทำแบบนี้ทำไมคะ
ก็ดูมันสิมันทำจานชามแตกอ่ะแม่ก็กลัวหนูจะมาเหยียบ
หนูไม่ได้เป็นคนทำนะคะ
ยังจะมาเถียงอีกแกไปเก็บข้าวของของแกออกไปจากบ้านหลังนี้เลยฉันไล่แกออก
คุณแม่คะการที่จะไล่ใครออกเนี่ยต้องบอกอาร์ตก่อนนะคะเพราะว่าอาร์ตเป็นคนจ้างเบลมา
ฉันเป็นแม่ของตาอาร์ตตาอาร์ตต้องฟังฉัน
แต่ว่า อาร์ตเป็นคนให้เบลมาดูแลหนูนะคะ
ไม่ต้องกังวลต่อไปน่ะแม่จะดูแลหนูเอง
อะไรนะคะ
จะไปจ้างคนอื่นมาให้เสียเงินเสียทองทำไมจริงไหม จะมายืนมองหน้าอยู่ทำไมไปเก็บข้าวของของแกไปได้แล้วไปเลยใส่หัวไป ไป
ฉันขอโทษนะที่ทำให้เธอต้องโดนไล่ออกแบบนี้ นี่เงินเดือนของเธอในเดือนนี้แล้วก็ยังมีเงินชดเชยให้เธออีก1 เดือนนะ
ต่อไปนี้คุณต้องดูแลตัวเองดีๆนะคะ
ขอบใจจ้ะ
อย่ากินอะไรสุ่มสี่สุ่มห้าแล้วก็ระวังตัวด้วยนะคะ
คุยอะไรกันอะ
หนูต้องไปแล้วนะคะคุณนวะ
คุยอะไรกับมัน
ไม่เป็นไรหรอกค่ะแม่หนูแค่ให้เงินเดือนเขาเท่านั้นน่ะ
เข้าบ้านได้แล้วยืนตากแดดอยู่ได้ ป่านนี้ลูกในท้องคงจะหิวแล้วล่ะมาเถอะเดี๋ยวแม่ทำอะไรให้กิน นั่งที่นี่แหละ ไม่ต้องเล่นมือถือ ไม่ต้องคุยกับใคร ไม่ต้องแชทหาใครทั้งนั้นแหละ นอนพักที่นี่แหละ เดี๋ยวแม่ไปทำอะไรมาให้กิน ว่านอนสอนง่ายอย่างเงี้ย ดีมากเลย
ค่ะ ทำไงดีอะจะโทรหาใครก็ไม่ได้ด้วย แล้วถ้าขืนเรานั่งอยู่แบบเนี้ย แม่ต้องเอาอะไรมาให้เราดื่มอีกแน่ๆเลย
แกเสร็จฉันแน่นางลูกสะใภ้ <laughs> วันนี้ไม่มีใครด้วย <laughs>
คุณแม่คะ
เข้ามาทำไม ในครัวมันร้อนนะจ้า ก็เดี๋ยวก็เป็นลมเป็นแล้งไปหรอก
หนูแค่จะเข้ามาบอกแม่ว่าหนูขอขึ้นไปอาบน้ำก่อนนะคะ
อ๋อ ไปเลยไปเลย ก็เดี๋ยวกับข้าวเสร็จแล้วก็รีบลงมานะจ๊ะ
ค่ะ
เสร็จกูแน่วันนี้
อ้าวแม่ แล้วเบลเขาไปไหนอะทำไมแม่ต้องมาทำเองอะ
แม่ไล่มันออกไปแล้ว
อ้าว ไล่ออกทำไมอะแม่
ก็มันซุ่มซ่ามจะตาย วันนี้มันทำชามแตก แม่ก็กลัวน้ำว้าจะเหยียบเข้า
แปลกจังอะปกติเบลเขาเนี่ยเป็นคนระมัดระวังมากเลยนะแม่
ก็หลังๆมาเนี่ย มันทำตัวไม่ดีเลย เฮ้ย อย่าพูดมากเลย รีบขึ้นไปอาบน้ำเถอะ แล้วก็รีบลงมากินข้าวอ๋อแล้วอย่าลืมเรียกน้ำว้าลงมาด้วยล่ะ
ครับแม่ เดี๋ยวมานะครับ
คุณคะ
หนุ่มว้า เป็นอะไรอะ สงสัยฮอร์โมนเปลี่ยนใช่ไหมคุณไม่ต้องห่วงนะมีผมกับแม่ดูแลแบบเนี้ยคุณสบายใจได้ อ๋อเดี๋ยวผมขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะจะได้ลงไปกินข้าวด้วยกัน อืม ค่อยๆนะ นั่งกัน โอ้โห น้ำว้าลองชิมฝีมือแม่ดูสิ อร่อยทุกอย่างเลยนะ
สำหรับน้ำว้าน่ะแม่มีของพิเศษให้ ซุปไก่ดำบำรุงครรภ์ของฮ่องเต้ไง
โอ้โห สุดยอดมากเลยครับแม่
กินสิจ้าน้ำว้า
อย่ากินนะคะ
โอ๊ย
เฮ้ย นี่เธอทำอะไรของเธอเนี่ยฮะ แล้วมาอยู่ตรงนี้ได้ไง คุณแม่ได้เธอออกไปแล้วไม่ใช่เหรอ
คุณอาร์ตคะ คุณอาร์ตรู้ไหมคะว่าวันนี้คุณนายทำอะไรกับคุณนวาไว้บ้าง
อีบ้าฉันทำอะไร
คุณนายผสมยาอะไรก็ไม่รู้ให้คุณนวากิน วันนี้หนูเลยแกล้งทำชาหก คุณนายโกรธมากที่ทำแผนการคุณนายพัง คุณนายเลยไล่ฉันออกค่ะ
นี่เธอพูดบ้าอะไรของเธอเนี่ยฮะ เธอกำลังจะใส่ร้ายแม่ฉันใช่ไหม
เบลพูดความจริงนะคะอาร์ต ฉันได้ยินแม่คุยกับเบลค่ะ ด้วยหูของฉันเอง เพราะคุณแม่ไม่อยากได้หลานผู้หญิง
นี่แม่ยังมีความคิดแบบนั้นอยู่อีกเหรอครับ
แกอย่าไปเชื่อนางสองคนนี้นะนางสองคนเนี่ยมันใส่ร้ายแม่ แม่อุตส่าห์กลับเนื้อกลับตัวช่วยแกดูแลน้ำว้าแท้ๆ
งั้นแม่ก็พิสูจน์สิคะ
พิสูจน์อะไร
กินซุปเนี่ยแทนหนู แล้วหนูจะเชื่อว่าหนูไม่ได้คิดไปเอง
มันจะมากเกินไปแล้วนะ อาร์ต ดูเมียแกสิเมียแกรังแกแม่น่ะใส่ร้ายแม่ทุกอย่างเลยอ่ะ
งั้นแสดงว่า คุณแม่ไม่กล้ากินสินะคะ
พ่อเถอะน้ำว้า ยังไงคุณแม่เนี่ย ก็เป็นแม่แท้ๆของผม ถ้าแม่ไม่กินเนี่ย ก็ไม่ต้องกินครับ ผมกินแทนเอง
ฮะ
คุณคะ
ผมจะลองเชื่อแม่สักครั้งนะครับ ว่าแม่เนี่ยไม่ได้ใจร้ายคิดทำร้ายเด็กในท้อง
ลูกแม่ ลูกไม่น่าทำแบบนี้เลย
ถ้าผมไม่กินน่ะ คนที่ต้องกินก็คือแม่ไงครับ ผมกินในฐานะลูกของแม่นะครับ
อาร์ต อาร์ต
ตา ตาแกอย่าเป็นไรนะตา อาลูกแม่ พอแม่เองแม่ผิดเอง ตาอาร์ตเป็นยังไงบ้างลูก
หมอล้างท้องได้ทันค่ะ
ผมเสียใจนะครับที่แม่ทำแบบนี้เพราะถ้าไม่ใช่ผมที่เป็นคนกินเนี่ย คนที่จะต้องโดนพิษก็คือน้ำว้า แม่คิดดูนะครับผมเป็นผู้ชายแข็งแรงดีอ่ะผมยังเกือบตายอ่ะแล้วถ้าน้ำว้ากับลูกล่ะถ้ากินเข้าไปแล้วจะเป็นยังไงครับแม่ทำแบบนี้ทำไมอ่ะ แม่ทำให้ผมเชื่อใจต่อไปไม่ได้แล้ว
แม่ผิดไปแล้วแม่ขอโทษลูกทั้งสองคนนะ
ลูกของผมอ่ะ ถ้าเกิดมาจะเป็นเพศชายหรือเพศหญิงอ่ะหรือเพศอะไรก็แล้วแต่ เขาก็คือลูกของผมแม่
ไม่ว่าจะเพศไหนอ่ะก็ทำประโยชน์ให้กับครอบครัวได้เหมือนกันละค่ะ คุณแม่ควรเปลี่ยนความคิดนี้นะคะ
แม่ครับ ผมว่าแม่เนี่ย เก็บเสื้อผ้าของแม่กลับไปอยู่บ้านแม่ดีกว่านะครับ
นี่ลูกไล่แม่เหรอ
แม่ ผมไม่ได้อยากไล่แม่หรอกนะครับแต่ว่าเราสองคนเนี่ย คงอยู่ร่วมกันไม่ได้อะผมหวาดระแวงแม่ไปหมดแล้วอะ ถึงแม่จะสำนึกผิดแล้วและขอโทษพวกผมแล้วอะ แต่ผมก็ยังหวาดระแวงแม่อยู่ดีครับ ไม่ใช่ว่าผมไม่รักแม่นะครับ ผมรักแม่มาก แต่ว่าเราคงอยู่ร่วมกันไม่ได้หรอกครับแม่ แม่กลับบ้านไปเถอะครับ
ที่รักผมกลับมาแล้ว
คุมหัวแล้วสิ
กี้ คุณอยู่ไหนกี้
แล้วเดี๋ยวคุณวิ่งออกไปนะ
เฮ้ยแกเป็นใครวะเนี่ย
ตามคะขโมยค่ะขโมย มันขโมยของมีค่าฉันไปหมดเลยค่ะ
เดี๋ยวผมจัดการเอง หยุดนะเว้ย
แค่นี้ก็เรียบร้อย
หายไปไหนของมันวะ แม่งเอ้ย
เป็นไงบ้าง รอดไหม
รอดสิระดับนี้แล้ว
ฉันบอกแล้ว ไอ้ตั้มเนี่ยมันซื่อบื้อจะตาย ใช้แผนเนี่ยรับรองมันจับไม่ได้หรอก
เห็นไหมผมบอกแล้วว่าเมียผมที่ฉลาดที่สุด
แค่นี้ก่อนนะ ไอ้ตั้มมันมาแล้ว
กล้าดีไงมาขโมยของบ้านเราวะ
เป็นยังไงบ้างคะ จับมันได้ไหมคะ
จับไม่ได้สิกี้มันวิ่งโคตรไวเลย
โอ๊ยแล้วจะทำยังไงดีล่ะคะ ถ้าเกิดมันเข้ามาทำร้ายฉันอีกล่ะคะ
กี้ นี่เมื่อกี้คุณอยู่กับใครอะ
ก็อยู่คนเดียวไงคะ จะอยู่กับใครล่ะคะ
เลิกเล่นละครได้แล้ว คุณลืมไปหรือเปล่าว่าเนี่ยบนโต๊ะเนี่ยมันมีแก้วไวน์อยู่2 ใบเนี่ย บอกมาว่าคุณดื่มกับใคร
ตามคะ มันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดนะคะ คือไอ้โจรนั่นน่ะ มันบังคับให้ฉันเปิดไวน์แล้วก็บอกให้ฉันเนี่ยนั่งกินไวน์เป็นเพื่อน มันขู่ฉันนะคะ ถ้าฉันไม่ทำเนี่ย ฉันก็โดนทำร้ายนะคะ แล้วคุณเนี่ยยังจะมาหาเรื่องฉันอีก
นี่หมายความว่าคุณนั่งดื่มไวน์กับไอ้โจรนั่นเหรอ
ก็ใช่สิคะ ฉันเป็นผู้หญิงตัวคนเดียวนะคะ ถ้าเกิดฉันไม่ทำตามคำสั่งมัน แล้วมันทำร้ายฉันขึ้นมาเนี่ย คุณจะไม่เสียใจเหรอคะ
ก็จริงนะ ถ้ากี้ไม่ทำตามมันเนี่ย กี้อาจจะโดนมันทำลายได้ พี่ขอโทษนะกี้ที่พี่ไม่เชื่อกี้อะ
กี้ไม่คุยกับพี่แล้วกี้ไปอาบน้ำดีกว่า
คุณตั้มคะ ตกลงคุณตั้มจัดการยังไงกับชู้เหรอคะ
เธอว่าอะไรนะ ชู้ที่ไหน
อ้าวก็คนที่วิ่งสวนกับคุณไงคะคุณตั้มนั่นแหละค่ะชู้
เธอเข้าใจผิดแล้วนั่นมันโจร นี่ดูสิ มันจะบังคับให้กี้นั่งดื่มไวน์กับมันอีกแถมมันยังขโมยเงินกับของมีค่ากี้ไปด้วยนะ
โอ้ยคุณตั้มนั่นไม่ใช่โจร นั่นชู้ของเมียคุณต่างหาก
โกหก แกพูดอะไรของแก อยากให้ผัวเมียเขาทะเลาะกันเลยไง
ฉันพูดความจริงนะคะคุณตั้ม ไอ้ผู้ชายคนนั้นอ่ะมันไม่ได้มาครั้งแรกค่ะ ฉันเห็นมันมาหลายครั้งแล้ว มีวันนี้แหละค่ะที่คุณตั้มกลับเร็ว ฉันคิดว่าคุณตั้มจะจัดการกับชู้ได้ซะอีก
ตั้มคะ คุณดูสิคะ นางคนใช้เนี่ย มันจ้องแต่จะหาเรื่องกี้อยู่เป็นประจำเลยอะค่ะ กี้ทนไม่ไหวแล้วนะคะ สงสัยมันจะแอบชอบคุณนะคะ มันก็เลยหาเรื่องแต่กี้อะ
คุณอย่ามาตอแหล คุณนั่นแหละค่ะที่มีชู้
พอได้แล้ว นี่ถ้าเธอยังอยากทำงานกับฉันอยู่นะ เธอก็หุบปากซะ แล้วก็อย่าแสดงกิริยาแบบนี้อีก
แต่ว่า
กลับไปทำงานของเธอซะ หรือจะให้ฉันไล่เธอออกวันนี้ ไป
ตั้มคะ ฉันน่ะรักคุณคนเดียวนะคะ อย่าไปเชื่อคำพูดของนางคนใช้เลยนะคะ
ผมเชื่อคุณคนเดียวอยู่แล้วกี้
เบมาช่วยแม่ถือของหน่อยลูก อ่ะคุณตั้ม
เมื่อกี้แม่เรียกใครนะครับ
วันนี้ทำไมคุณตั้มกลับมาเร็วจังคะ
ผมถามว่าเมื่อกี้คุณแม่เรียกชื่อใครครับ
เรียกชื่อกี้ไง
แต่ผมได้ยินว่าเบ
เอออะไรกันลูกก็แม่กำลังจะไอไง <coughs> เบเอยแบบนี้ไง ว่าแต่คุณตั้มเถอะวันนี้ทำไมหน้าซีดจังเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
คงเหนื่อยจากที่ทำงานมั้งครับ กลับมาวันนี้ก็เจอแต่เรื่องอะไรไม่รู้
งั้นคุณรีบไปอาบน้ำเถอะนะคะ เดี๋ยวฉันเตรียมอาหารไว้แล้วเดี๋ยวเราค่อยมากินกันค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวฉันไปส่งนะคะ แม่เกือบไปแล้วไหมล่ะ
แม่ไม่รู้นี่ว่าตั้มเขาจะกลับมาเร็วอะ
หนูเองก็เกือบตาย เกือบโดนจับได้ว่ามีชู้ แม่รู้ไหมอีนางขี้ข้านั่นน่ะมันไปฟ้องตั้มว่าหนูมีชู้อะ
อะไรนะ
แม่รีบไปจัดการมาเลย เดี๋ยวหนูไปดูตั้มก่อน
โอ๊ยโอ๊ยปล่อยหนูปล่อย
ได้ข่าวว่าแกเอาเรื่องไปฟ้องเจ้านายกันเหรอทำแบบนี้ นี่ นี่
ใช่ ฉันเป็นคนบอกความจริงกับคุณตั้ม
แกคิดสินะว่าแกไปบอกความจริงกับเจ้านายของแกแล้วเจ้านายของแกจะขึ้นเงินเดือนให้งั้นสิ ฉันจะบอกให้นะว่าเจ้านายของแกน่ะรักลูกสาวหลงลูกสาวฉันจะตายไป แกไม่โดนไล่ออกก็บุญหัวแล้วจำไว้เป็นแค่ขี้ข้าอย่าสะเอะเรื่องเจ้านาย ครั้งเนี้ยฉันสั่งสอนแกแค่นี้พอแต่ถ้ามีข่าวหน้าอีกแกจะโดนมากกว่านี้จำเอาไว้
อีนางแม่มดใจร้ายเลวทั้งแม่ทั้งลูก ฉันจะต้องเอาคืนแกให้ได้คอยดู
แกสองคนเนี่ยไม่กลัวอะไรซะเลยนะเพิ่งจะมีเรื่องไปแท้ๆ
แล้วมันโดนจับได้ไหมล่ะแม่ แม่อย่ามัวแต่พูดมากเลยจะไปไหนก็ไปเถอะ
เออไม่ต้องมาไล่ฉันหรอกเชิญแกสองคนน่ะตามสบายเลย คุณตั้ม คุณตั้มวันนี้ไม่ไปทำงานเหรอคะ กลับมาทำไมคะ
ผมแวะเอาของมาให้กี้นะครับ
โอ้โห สร้อยมุก
พอดีผมเคยได้ยินว่ากี้เขาอยากได้นะครับก็เลยซื้อมาปลอบขวัญเขาหน่อย
คุณตั้มในใจดีที่สุดเลยนะคะวาสนาของนางกี้มันคุณตั้มจะเข้าไปแล้วเหรอคะ คุณตั้มจะเอาของฝันไปให้นางกี้เหรอคะ
แม่หลีกทางหน่อยครับผมจะเข้าไปหากี้ครับ
เดี๋ยวคุณออกไปนะ
แกอย่าคิดจะหนีเลยแกหนีไม่พ้นหรอก
อีนางกี้ค่ะเปิดเดี๋ยวนี้เลยนะเว้ย
ไม่เปิดเว้ย
เอางี้นะเรามาตกลงกันเมื่อกี้แม่ฉันบอกว่าผัวฉันเนี่ยจะเอาสร้อยมุกมาให้ฉันให้แกเลยแลกกับการเปิดประตูให้ฉัน
แกจะให้ฉันจริงนะ
เออจริงแลกกับการที่แกเปิดประตูให้ฉันเดี๋ยวนี้เลย
พูดแล้วอย่าคืนคำนะ
เออน่ะเบรกมันไปแล้ว อะไรของแกอีกอะ
ถ้าคุณตั้มเห็นทางหน้าต่างจะเห็นชู้ของคุณนะคะ
แกก็ให้คุณตั้มเนี่ยหันหลังทางหน้าต่างสิเฮ้ยไปได้ละแล้วแกจะได้สร้อยมุก
ก็ได้ค่ะก็ได้ค่ะ กลับมาแล้วเหรอคะคุณตั้ม
ใช่ ทำอะไรเบล
ดูเอาเองสิคะ นั่นแหละค่ะชู้ของคุณกี้
แกอีนางทรยศ
เชื่อฉันหรือยังล่ะคะว่าเมียคุณมีชู้
กี้ นี่คุณสวมเขาให้ผมเนี่ยคิดว่าผมเป็นควายได้ไง ถ้าผมให้คุณอยู่สบายๆแล้วคุณไม่ชอบเนี่ยงั้นเราก็เลิกกัน แล้วคุณก็ไปอยู่กับชู้ยาจกของคุณซะ แล้วของที่ผมซื้อให้คุณทั้งหมดเนี่ยผมจะยึดไว้เอง
คุณตั้มใจเย็นๆก่อนนะคะ
แม่ก็เหมือนกัน แก่จนหัวงอกแล้ว แทนที่จะสอนลูกดีๆเนี่ยกลับส่งเสริมลูกในทางที่ผิดเนี่ย ไป ออกไปจากบ้านผมทั้งคู่เลย ไป ขอบใจเธอมากนะเบล
ไม่เป็นไรค่ะคุณตั้ม ฉันแค้นแม่ลูกคู่เนี้ยมานานแล้ว มันกดขี่อย่างกับฉันไม่ใช่คน ทีนี้ฉันก็ได้แก้แค้นสมใจแล้วค่ะ <laughs> นี่แหละที่เขาเรียกว่าหัวเราะที่หลังดังกว่า